สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับทางช่อง DD SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีของเล่นใหม่มาบอกเพื่อนๆด้วยว่า BYD ของเราอัพแล้วไหนเพื่อนๆท่านไหนอัพเหมือน เขาเรียกว่าอัพซอฟต์แวร์ใช่ไหมอัพระบบนะคะ เหมือนของแบมแล้วบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นซอฟต์แวร์
เป็นเวอร์ชั่นที่ 1.62 แล้วนะคะ ลองมาอัพกันนะคะ
ก็จะมาพูดถึงเวอร์ชั่นตัวนี้นะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เดี๋ยวเอาที่แรกก่อนที่เห็นเลยเราจะมีธีมนะคะธีม เรียกว่าหน้าจอเราจะปรับเปลี่ยนนะคะ ธีมหน้าจอได้เนี่ยค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะ Variety Theme นะคะ ตัวนี้กดเข้าไปเลยธีมนะคะก็จะเป็นนะคะมีเยอะมากเลยนะคะ อันแรกนะคะ เป็นตัวนี้เลย ก็ลองกดลองหากันดูนะคะ แล้วก็ตัวที่ใช้อยู่นะคะ จะเป็นตัวนี้ using นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆปรับนะคะ พอเรานะคะเลือกตัวธีมเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเลือกตัว wallpaper ต่อ เหมือนกับมีคอมนะคะ คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งที่แบบเราใช้เดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ use now ก็รอเขา apply เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้โห อันนี้ก็สวยเลยใช่ไหมคะ อยู่ง่ายๆนะคะ ก็ปัดไปนะคะ จะอยู่แบบแถวหน้าประมาณหน้าสุดท้ายนะคะ อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆลองไปปรับไปเล่นกันดูนะคะ อันนี้ก็คือ BYD ATTO 3 นะคะ Atto 3 นั่นเอง เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะคะมาอัปเดตอีกนะคะ เดี๋ยวแบมจะมาบอกในช่อง DD SKY WORLD นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะคะ